ดูเลเวลครับดูเลเวลโอ้โห ด้วยความรวดเร็ว ฮัลโหลสวัสดีครับนะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Minecraft part ที่ 6 นะครับแล้วจริงๆผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับนะ ซึ่ง มันไฟล์มันเสียนะครับนะผมตัดต่อไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะแล้วก็ที่เห็นผมตัวเปล่าอย่างนี้เลเวลก็เหลือ 10 นะครับนะเนื่องจากผมเข้าเกมมาแล้วก็ตายนะครับนะผมไม่รู้ทำไมถึงตายนะแล้วของก็หายหมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับนะก็อยู่ในกล่องเราก็ยังอยู่ครบนะ แต่ว่าเราได้เสีย pickaxe fortune เราไปแล้วนะครับนะกับ pickaxe เพชรเราซึ่งก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะครับนะโอเค แล้วก็มีResource Pack ใหม่นะครับนะ part ใหม่ Resource Pack ใหม่ตลอดนะครับ <laughs> มีลง อันนี้มาเพิ่มนะครับนะเป็นAction and Stuff นะครับ อันนี้เป็น Render Dragon ซึ่งลงมาก็ไม่ได้ใช้นะครับนะเดี๋ยวไปเอาออกนะ <laughs> ก็เพิ่มมาแค่ Action and Stuff นะครับแล้วก็มี Add on นะครับเพิ่ม Add on เข้ามาด้วยหนึ่ง <laughs> มันดูยังไงเอ่ย มัน Behavior Pack ตรงนี้ครับ มีเพิ่ม Add on Gravestone Add on เข้ามาครับเนื่องจากตายบ่อยเกินนะครับ <laughs> แล้วก็มี Java Combat นะครับนะมี Vein Miner แร่นะครับนะลงมาด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ชุดเพชรกันเลยดีกว่าครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ของหายหมดตัวแล้วเสียดายเสียดายนะครับนะแล้วก็ นอกรอบนะครับที่ไปเล่นมาก็มีตัดไม้นิดหน่อยนะแอนิเมชันเดิน <laughs> มีไปตัดไม้นิดหน่อยคลายเครียดนะครับนะเพราะว่า หงุดหงิดเล็กน้อยครับเพราะว่าเข้ามาแล้วตายนะไม่รู้ทำไมครับโอเค ช่างเรื่องนั้นไปแล้ว มาคราฟชุดเพชรกันดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุดเพชร full set นะครับแล้วเราก็มี ดาบ ขวานโฮ มีอะไรบ้างมีอะไรแล้วบ้างนะ มีขวานนะมีโฮ มี pickaxe มี shovel โอเคนะครับนะ full set นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะแต่ทำไมผ้าคลุมผมมัน กลายเป็นอันนี้ละเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ค่อยได้เห็นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรา แล้วก็ทำฟาร์ม EXP ไปแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ไปลุย Nether มาแล้วด้วยนะครับนะ คือผมอัดไปแล้วแหละรอบนึงแต่ว่า <laughs> ไฟล์ดันเสียนะเอาตัวนี้มีฟาร์ม EXP นะครับ แล้วก็มี Nether เดี๋ยวพาเข้าไปดูใน Nether กันก่อนดีกว่านะครับ แล้วต้องเอาไอ้นี่ต้องเอา ชุดทองไปด้วยดีกว่า ครับเป็นรองเท้าทองมาเนาะ ธนู Infinity ผมที่ทำไปก็หายด้วยนะครับแหม เกินไปบางที เอาเพชรเอาไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมทำโล่ไปด้วยดีกว่านะ เหล็ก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  เผาเอาตรงนี้ก็ได้นะ โอเค โอเค นี่นะครับแล้วเวลากลางโล่ก็แบบ สุดเท่อย่างนี้ อีเท่มากนะครับ <laughs> ที่ลงมานะครับ เฮ้ยซอมบี้ ผมลงเป็นหน้าของ Java Combat มาด้วยเนาะไม่รู้พูดไปได้ยัง <laughs> เวลาเราฟันก็จะคล้ายๆเวอร์ชัน Java ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู Nether Fortress นะครับนะอยู่ค่อนข้างใกล้เลยนะครับ แต่เราอยู่ในไบโอมคริมสันเนี่ยสิก็จะแบบว่าอันตราย มากๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแอนิเมชันนะครับ สงสัยเราต้องมาทำทางเดินดีๆซะแล้วนะครับ เวลาเราแบบว่าเดินก็แบบเด้งๆนะ <laughs> เด้งๆ <laughs> ชึบ เข้ามาวิ่งมาทางนี้นะครับ มีเจ้าพิกลินเกิดเต็มตัวนี้ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ปึ๊บขึ้นได้ครับผมก็ได้ทำทางตรงนั้นไว้แล้วนะครับ แหมไม่มีอุ๊ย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  ผมไม่ได้คราฟธนูเข้ามาด้วยดิ ผมไม่ได้คราฟธนูเข้ามาด้วยดิ ไปแล้วครับ4 คูณ 100ครับตอนนี้ กด spacebar ค้างกด spacebar ค้างแล้วกด control ไปแล้วครับ <laughs> ก็จะมีทางตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นฟาร์ม blaze rod ตรงนี้นะ จะสังเกตว่าเวลาผมตีนะครับ จะมี buff weakness ขึ้นมานะครับนะ ให้เหมือนในJava ครับ ว่า Java เนี่ยมันจะตีรัวไม่ได้นะครับ ผมชอบนะ แต่ว่า จริงๆอ่ะเวอร์ชัน Java ผมก็ซื้อไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่มีคอมนะครับ <laughs> ก็เล่นเป็นเวอร์ชัน Bedrock ไปก่อน ก็แท่งไฟก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรากลับไป Overworld กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไป Enchant ของด้วยนะครับนะ เพราะว่าเราได้ทำฟาร์มEXP เอาไว้แล้วนะครับ จะว่าไปผมก็ตายใน Nether หลาย ครั้งเหมือนกันนะครับ ตอนทำทางนั่นแหละครับ ตายเยอะมากๆ <laughs> แล้วก็ตอนลงเหมืองนะ ที่จริงผมตายเยอะมากเลยนะ EXP นี่แบบหล่นไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีแผนมาทำแบบว่า ทางเดินใหม่ ทำแหละ ทำแน่ๆครับ โอเค กลับมาแล้ว ผมปรุงยาอะไรไว้หรือเปล่านะ ยังไม่ได้ปรุงยา โอเค เรามาปรุงยากันดีกว่านะครับ เรามี กระจกครับ เราคราฟเป็นขวดมาอย่างนี้ 3 ขวดก่อนนะครับ อันดับแรก อนาคตก็คงจะมีแบบว่า ก็คงจะมี add-on กับ Resource Pack เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ ถ้าผมไปเจออะไรที่ผมน่าสนใจก็ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแหละ Stone มาหนึ่งครับ อันนี้ใส่ gunpowder เข้าไปเพื่อให้ขวดมันเป็นแบบปลานะครับ ปึ๊บ เราใส่ Nether Wart เข้าไป แล้วก็ใส่ stone รอบที่แล้วตัด2รอบ รอบนี้อัด2รอบนะ โอ้โห โอเค เราได้ยา Infested Potion มาแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมนอนก่อนดีกว่า เพราะว่าต้องไปเอาเหล็กที่ฟาร์มเหล็กนะครับนะ จริงๆจะเผาเหล็กตรงนี้ก็ได้แหละ แต่เสียเวลา เดี๋ยวไปเอาเหล็กที่ฟาร์มเหล็กเลยแล้วกันนะครับ เอามาสัก stack หนึ่งแล้วกันนะ ไม่ค่อยได้ยืน AFK ตรงฟาร์มเหล็กแล้วนะ เดี๋ยวต้องหาเวลามายืนแล้วนะ ตีไปโดน ตีไปโดน <laughs> เขาไม่ได้เปลี่ยนโมเดลขวดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาใช้ฟาร์ม EXP อันนี้กัน ขึ้นมาแล้วก็ เปิด ฟาร์ม ปลายา แล้วก็รอครับ รอซ่อม ดูเลเวลครับ ดูเลเวล โอ้โห ด้วยความรวดเร็ว แต่จริงๆผมชอบฟาร์ม XP จาก Enderman มากกว่านะ มันได้ Ender Pearl ด้วยครับ ถึงหลังๆ ถ้า ฟาร์มไปนานๆ Ender Pearl มันจะล้นโลกก็ตามครับ เดี๋ยวรอให้ Silverfish ตายครับนะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องแยกรีเวอร์แล้วนะ ผมใช้รีเวอร์อันเดียวนะครับ มันจะเปลืองเหล็กซ่อม iron golem นะครับ Silverfish นั่นยังไม่ตายเลยนะ ผมก็จะปิดเครื่องไม่ได้เนาะ น่าจะตายหมดแล้วเนาะ ได้เลเวลมา 39 เลเวลเลยครับ ดาบ โอ้ ดาบ smite 4 เอาเลยแล้วกันครับ ได้ Unbreaking 3 แล้วก็ knockback มาด้วยนะ จริงๆผมไม่ค่อยชอบ knockback เท่าไหร่เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ Efficiency 4 จริงๆมันอ่านว่าอะไร Efficiency Efficiency 4 ครับ โอ้ แต่ไม่เป็นไร จริงๆอยากได้ Fortune ด้วยครับ แต่ เดี๋ยวต้องไปทะเลาะกับ NPC ครับ ขวานเป็น Sharpness 4 โอ้โห ขวานอะไรเนี่ย Sharpness 4 Silk Touch Unbreaking Efficiency My God Shovel โอ้โห Shovel Efficiency อุ้ย หมดแล้ว ไม่หมดแล้ว <laughs> โฮ ผมว่าโฮนี่ เอาดีไหมโฮอะ ทำดีไหม ทำไว้ก็ดีเนาะ เดี๋ยวไป ฟาร์ม EXP กันต่อนะครับนะ เดี๋ยวตัดภาพมาตอน Enchant เสร็จเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมเหลือเวลอยู่ 28 นะครับนะ ผมว่าจะทำธนูต่อ แต่ก็ ยังไม่อยากใช้ฟาร์ม นะครับนะ อีก 2 เลเวลเอง เดี๋ยวผม ล่าสัตว์ไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ติด weakness EXP ไม่เข้าตัวเนี่ย รีบเกิน ฟันไม่โดน ผมว่าล่าสัตว์ไม่น่า work นะ อุ้ยโดนระเบิด โอเค อุ้ยตายเลย เฮ้ย ของเต็มนะครับ ทิ้งอะไรได้บ้างเนี่ย ต้องรีบทิ้งนะ เดี๋ยวมีตัวอะไรเข้าหลังมาอีก จะลำบากเอานะ อุ้ย Enderman โห เราไม่มีเรือดิ จะให้เขานั่งเรือนะ Enderman นี่ถือว่าเป็น undead ไหมอะ Enderman นี่เก่งนะครับนะ สู้ไม่เคยได้ เฮ้ย โอเคเวล30แล้ว อุ๊ย โอ้โห ไม่ดีนะครับนะ โอเค ไอเทมสุดโกงนะครับ โล่ โอเค 2 ฮิตตายเลย Power 3 เดี๋ยวต้องไปหาแลก Infinity นะครับ แหม รู้สึกว่าธนู Infinity part นี้เราจะยังไม่ได้ทำเนาะ แต่ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายนะครับนะ ก็ได้ไป Nether แล้วก็ได้ทำฟาร์ม EXP นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำอะไรดี part หน้า <laughs> ยังคิดไม่ออกนะครับนะ เดี๋ยวไว้ก็ ถ้าคิดออกเดี๋ยวก็ part หน้าค่อยมาแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคครับ สำหรับ part นี้ไว้แค่นี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า